ท่านนายกรัฐมนตรีใช้ช่วงเวลาวันหยุดเนี่ยให้เกิดประโยชน์คือท่านเนี่ยถามหน่อยว่าท่านพักผ่อนบ้างไหม
อือหือ ไม่ได้หยุดเลยอืม
นะ ไม่ได้หยุดเลยขยันมากๆนะคะท่านก็ไปติดตามการพัฒนาสนามบินหัวหินซึ่งก่อนที่จะเข้ารายการเราก็พูดเรื่องนี้เรื่องของการไปเที่ยวหัวหินด้วยนะคะ
ใช่ หัวหิน
ท่านนายกบอกว่ากำชับเลยนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยจะต้องเร่งปรับปรุงพื้นที่ให้บริการแล้วก็มีการประสานสายการบินพาณิชย์เพิ่มเส้นทางรองรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะท่านนายกเองก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Twitter และก็ Facebook ส่วนตัวของท่าน บอกว่าสนามบินเพชรหัวหินเนี่ยคืบหน้าไปมากแล้วซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมาตรวจความพร้อมไปแล้วนะคะครั้งหนึ่งแล้วก็เร่งรัดการขยายรันเวย์ที่นี่แล้วครั้งหนึ่งวันนี้ท่านก็เลยบอกว่าเป็นช่วงเวลาวันหยุดก็เลยมาตรวจดูความพร้อมของที่นี่อีกครั้งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสายการบินพาณิชย์ของ Air Asia เนี่ยเปิดให้บริการในเส้นทางหัวหินเชียงใหม่แล้วนะคะวันละ1เที่ยวบินซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาเที่ยวได้สะดวกแล้วก็สบายมากขึ้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์เนี่ยถือว่าเป็น ประตูบานหนึ่งนะคะของการที่จะเชื่อมสู่การท่องเที่ยวเรื่องของความทันสมัยลงทะเล <laughs> คุณลงทะเลเลยนะไม่ใช่
ค่ะ ลงทะเล อ่า เออจะลงไปทางเส้นทางที่เป็นทะเล
ทางนงทางน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะ
อ่าใช่ค่ะเพชรบุรีเป็นต้นไปเนี่ยนะคะชะอำอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ เขาบอกว่าสายการบินแอร์เอเชียเนี่ยพร้อมเปิดเส้นทางบินจากภูมิภาคอื่นทั้งอีสานทางใต้เนี่ยมาลงที่นี่แล้วนะคะ
อือหือ
ซึ่งก็จะมีการเปิดเพิ่มเติมด้วยซึ่งก็ได้กำชับไปทางรัฐมนตรีสุริยะแล้วก็ปลัดคมนาคมแล้วที่เดินทางมาตรวจสนามบินด้วยกันนะคะเร่งดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ให้บริการแล้วก็ประสานสายการบินพาณิชย์ต่างๆให้มีความพร้อมในการให้บริการในพื้นที่ที่จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นสามารถเปิดเส้นทางบินได้เพิ่มได้ค่ะ